สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชมที่ ศึกษาเรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านกระถินที่แปดริ้วค่ะ
พี่น้องประชาชนชนนโยบายได้ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่จะเรียนรู้ได้ก็คือจะต้องลงพื้นที่เองอย่างที่ผมมา แต่ว่ามาดูเห็นเขาทำแล้ว มันมัน มันก็มีอะไรที่ที่ได้เห็นที่มากกว่า
ผักปลอดสารบ้านกระถินค่ะ
บางทีก็จะเห็นบางเพียงบางส่วนไม่ได้เห็นทั้งหมด แต่เรามาตรงนี้คือสามารถมองเห็น
ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมีเงินทองของมายาข้าวปลาสิของจริง วันนี้เป็นกอหญ้า วันหน้าเป็นกอไผ่ ถ้าไม่เลิกล้มความตั้งใจ จะเป็นต้นไทรที่แข็งแรง ถ้าต้นทุนชีวิตเราไม่เท่าคนอื่น สิ่งที่เราต้องมีมากกว่าคนอื่น คือความอดทนค่ะ ที่นี่เลยบ้านกระถิน แอดแปดริ้วฉะเชิงเทราค่ะ